ตายอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ ฟักลูกไก่ออกมา 10 20 30 ตัวฟักออกมาเท่าไหร่นะครับ เลี้ยงไปอนุบาลไปทยอยตายตายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับผม นี่คือเป็นปัญหาของคนที่ทำฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่โดยเฉพาะฟาร์มไก่นะครับ ไก่จะมีปัญหามากนะครับ เคยเป็นกันหรือเปล่าครับ แล้วเพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนๆแก้ปัญหากันยังไงครับ ถ้าเกิดว่ามีวิธีการแก้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปลงมาบอกแนะนำกันด้วยนะครับ ผมเองเนี่ยเจอปัญหาเนี้ยหงุดหงิดนะครับ เราฟักออกมาแล้วเนี่ยก็เห็นมันหงุดหงิดแล้วก็เสียกำลังใจหมดกำลังใจเลยนะครับคือมันท้อแหละคือเราได้มาแล้วมันทยอยตายทยอยตายคิดว่าโอเคเห็นแล้ว เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่ง2 เดือนเนี่ยเราจะมีลูกไก่เยอะแยะมากมายอีก 3 เดือน 4 เดือนฟาร์มเราจะโตขึ้นโตขึ้น แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เลยนะครับผมแล้วเราก็ต้องมาสูญเสียแบบนี้จนผมได้พบนะครับ 5 ข้อนะครับ 5 ปัญหาที่ผมได้เจอมาแล้วก็จะมาแบ่งปันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการแก้ปัญหาใน 5 ขั้นตอนนี้ได้นะครับ เราก็จะได้ลูกไก่นะครับ เราจะได้ลูกไก่แน่ๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ข้อที่1นะครับตู้อนุบาลของเราเนี่ยมีช่องระบายอากาศน้อยเกินไปนะครับ ไม่เพียงพอนะครับ พอมีช่องอากาศระบายน้อยเกินไปนะครับทำให้ลูกไก่เนี่ยนะครับการขับถ่ายการหายใจมามันเป็นคาร์บอนนะครับคาร์บอนทำให้ลูกไก่หายใจไม่สะดวก นะครับผมอาการของเขาเนี่ยคือเขาจะยืนห่างๆกันแหละนะครับยืนห่างๆกันแล้วก็คอตกนะครับคอตกแล้วนิ่งๆสงบนะครับ จะไม่ขยับเขยื้อนนะครับ อยู่ในลักษณะนั้นก็คือไม่กินอาหารไม่กินน้ำนะครับ อยู่อย่างนั้นก็ซึมๆกันไป แล้วก็สักพักหนึ่งก็ทยอยตายกันนะครับ นี่คือสาเหตุมาจากเรื่องของออกซิเจนภายในตู้ไม่เพียงพอ ข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิภายในตู้เนี่ยอุณหภูมิตู้อนุบาลนะครับผมถึงหมายถึงตู้อนุบาล ถ้าเกิดหนึ่งช่องระบายอากาศไม่เพียงพอและ2ก็คือเรื่องของอุณหภูมิภายในตู้ ถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปนะครับ มันร้อนเกินไปเนี่ยลูกไก่นะครับ ลูกไก่มันจะกระจายตัวกันออกรอบๆนะครับ ผมกระจายตัวออกรอบๆ บางตัวก็จะยืนนะครับ บางตัวก็จะยืนแล้วก็ แลบลิ้นทำปากพงาบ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 อันนี้หรือบางตัวก็จะไปนอนอยู่กับพื้นนะครับ นอนอยู่กับพื้นพยายามอังหาสิ่งที่มันเย็นนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ผมถ้าเกิดว่าคนที่อนุบาลอยู่ไม่รู้นะครับ มันจะทำให้ลูกไก่นี่ป่วยนะครับ ป่วยแล้วก็ตายนะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของถ้าเกิดอากาศมันเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่าอากาศมันเย็นอุณหภูมิไม่พอลูกไก่มันจะมารวมกัน นะครับ ลูกไก่มันจะมารวมกันพอมารวมกันเสร็จปุ๊บแล้วไอ้ตัวที่อยู่ด้านในก็จะโชคดีหน่อยอยู่ใต้หลอดไฟหรืออยู่ใต้สิ่งที่ให้ความอบอุ่น แต่ถ้าเกิดว่า มันซวยหรือว่ามันเกิดล้มลงมานะครับ ถ้าเกิดมันล้มลงไปปุ๊บมันจะถูกเหยียบนะครับถูกเหยียบกรณีนี้เจอบ่อยมากนะครับ เหยียบแล้วก็ตายอยู่ตรงข้างล่างเนี่ย และอีกส่วนหนึ่งที่มันลูกไก่จะอยู่รอบ รอบๆด้านข้างรอบนอกนะครับพวกนี้ได้รับความอบอุ่นไม่เพียงพอนะครับอันนี้ก็จะป่วยเหมือนกัน นะครับป่วยแล้วก็จะทยอยตายลงเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะครับผมคือเรื่องของอุณหภูมิร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไป ข้อที่3นะครับข้อที่3เรื่องของการทำวัคซีนนะครับการวัคซีนไม่ว่าจะเป็นวัคซีนนิวคาสเซิลหรือว่าคอกรนนะครับผมหรือว่าคอกรอกกรอกกรอกเนี่ยพวกนี้เราต้องทำนะครับผมก็คือ7วันนะครับ7วัน10วันเราต้องหยอดเราต้องทำวัคซีนแล้วส่วนตัวผมเนี่ยก็คือประมาณสัก2วัน3วันผมทำเลยนะครับผมข้อนี้สำคัญมากนะครับสำคัญจริงๆถ้าเกิดว่ามันเกิดติดเชื้อหรือมีโรคเนี่ยมันจะระบาดมันจะติดเชื้อแล้วพรึบทีเดียวก็คือลูกไก่เราเสียทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของวัคซีนเนี่ยต้องทำ 100% นะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวจบนะครับผมเราก็ต้องดูตารางเราด้วยตารางเราดูว่าวัคซีนเราต้องทำอะไรช่วงไหนวัคซีนอหิวาพวกนี้เราก็ต้องทำด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ทำเราจะเลี้ยงไก่แบบอินทรีย์หรือว่าจะกินหัวอาหารหรือธรรมชาติเรือก็แล้วแต่เราต้องทำวัคซีนนะครับข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือขนาดของลูกไก่นะครับบางทีเนี่ยไก่มันเกิดกันคนละรุ่นบางทีห่างกัน7วัน10วันอย่างเงี้ยลูกไก่ขนาดแตกต่างกันบางคนอ่ะ บางคนบางทีอ่ะขนาดมันต่างกันค่อนข้างมากนะครับผมอันนี้ไม่ดีเลยนะครับผมก็คือข้อที่1เลยคือลูกไก่ที่มันตัวโตกว่าเนี่ยมันจะรังแก เกี่ยวกับไอ้พวกไก่ตัวเล็กนะครับรังแกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะครับอาหารการกินนะครับผมตัวใหญ่จะรังแกจะจัดการเกี่ยวกับทำให้กีดกันพวกตัวเล็กนี้ออกไปไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาวอากาศร้อนทุกอย่างพวกนี้จะจัดการพวกได้เปรียบเกี่ยวกับเรื่องของลูกไก่ตัวเล็กทั้งหมดนะครับทำให้ลูกไก่เล็กเนี่ยเกิดปัญหาแล้วก็ทยอยตายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ควรที่จะนะครับลูกไก่เนี่ยควรที่จะเป็นใกล้เคียงกันไซส์ขนาดเท่าๆกันนะครับผมอย่าให้มันมีการเหลื่อมล้ำจนเกินไปนะครับผมนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราบางทีเรามองข้าม ไปบางทีลูกไก่มันตัวเหมือนกับนิ้วมือเราอะนิ้วมือตัวหนึ่งตัวเท่ากับนิ้วชี้เงี้ยอีกตัวหนึ่งเท่ากับนิ้วโป้งส่วนสูงมันต่างกันนะครับส่วนไซส์มันต่างกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นสาเหตุให้กับการสูญเสียลูกไก่เป็นไปได้เยอะมากครับ ข้อที่5นะครับก็คือเรื่องของสุขอนามัยนะครับสุขอนามัยมีอะไรบ้างมีเรื่องของขี้นะครับผมไม่ได้ว่าไม่ก็คือขี้ความหมักหมมภายในบ่อทำให้เกิดแก๊สทำให้กลิ่นลูกเจี๊ยบลูกไก่มันนอนมันได้รับสิ่งที่มันไม่ดีนะครับผมเรื่องของถาดน้ำนะครับถาดน้ำได้ดูแลไหมได้ทำความสะอาดไหมนะครับมี จุน้ำจุลินทรีย์มีน้ำหมักมีวิตามิน B12 ไหมมีอะไรให้พวกนี้ให้แล้วก็ดูแลเรื่องของสะอาดด้วยเรื่องของถาดอาหารก็เหมือนกันถาดอาหารเราก็ต้องให้ดีแล้วก็ถาดอาหารเนี่ยถ้าเกิดว่าเราให้แล้วเราต้องดูลักษณะก็คือว่าไก่มันคุ้ยเขี่ยลูกไก่เนี่ยมันคุ้ยเขี่ยทำให้เกิดของเสียเยอะเกินไปเนี่ยเราก็ต้องปรับแล้วก็ทำให้มันดีหน่อยนะครับมันดีหน่อยไม่ใช่ว่าให้มันกินแล้วมันเรี่ยราดแล้วเกิดความหมักหมมเกิดความสิ่งที่มันไม่ดีพวกนี้ก็เป็นสาเหตุทำให้ลูกไก่ตายได้เหมือนกัน และนี่คือ 5 ข้อที่ผมสรุปมาให้ เพื่อนๆนะครับให้ลองพิจารณาแล้วก็ไปไล่เรียงดูนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปเชื่อนะครับให้ไล่เรียงดูนะครับผมเพราะส่วนตัวแล้วผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจเพราะว่าผมจัดการเรื่องพวกนี้พอเรา list พอเราไล่เช็คไล่ทำเนี่ยปรากฏว่าทำให้เปอร์เซ็นต์การฟักไข่และการอนุบาลลูกไก่ผมเนี่ยจาก 50-50 นะครับ 50-50 หรือบางทีต่ำกว่าด้วยนะครับผมเด้งขึ้นมาสูงถึง 80% นะครับผมลูกไก่ผมโอเคว่ามันมีการสูญเสียอยู่แล้วแหละทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีอะไรร้อยนะครับผมแต่มันก็ทำให้เปอร์เซ็นต์การ รอดเนี่ยมันสูงมากนะครับผมมั่นใจเลยครับลองเอาไปใช้ดูนะครับผมถ้าเกิดดูแล้วนะครับถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยชอบใจหรือว่าเป็นสาระเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์หรือว่ากดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลืมกันเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกสักหนึ่งครั้งนะครับใน 5 ข้อนะครับสาเหตุของการตายของลูกไก่นะครับ ข้อที่1นะครับตู้ฟักไข่ต้องมีอากาศนะครับต้องมีรูระบายอากาศที่เพียงพอนะครับให้มันอากาศมันถ่ายเททำให้ลูกไก่มันหายใจได้สะดวกข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือเรื่องของอุณหภูมิอุณหภูมิต้องเหมาะสมนะครับผมอุณหภูมิต้องเหมาะสมแล้วก็สังเกตจากลูกไก่ถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปมันขยับออกไปแล้วมันอ้าปากพังงาบพังงาบแล้วก็เริ่มมันนอนอยู่หรือถ้าเกิดว่าอากาศมันหนาวเย็นลูกไก่เนี่ยมันจะมารวมตัวกันนะครับรวมตัวกันถ้าเกิดว่าตัวไหนมันป่วยหรือมันซวยมันล้มมันจะถูกเหยียบตายนะครับผมอันที่3นะครับอันที่3ก็คือการทำวัคซีนนะครับลูกไก่ต้องได้รับการทำวัคซีนนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ทำวัคซีนแล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอย่างมากเลยนะครับผมมันจะทำให้ เกิดการตายเนี่ยตายมีตายพรึบเลย ข้อที่4นะครับข้อที่4ก็คือเรื่องของขนาดของลูกไก่นะครับขนาดของลูกไก่มันต้องใกล้เคียงกันนะครับอย่าให้มันเกินกันมากเพราะว่าถ้าเกิดตัวที่มันต่างกันตัวที่มันใหญ่กว่ามันก็จะรังแกทำให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การปรับตัวเรื่องของอุณหภูมิอาหารทุกอย่างก็คือลูกไก่จะเอาเปรียบกันแล้วก็จะรังแกกันทำให้ลูกไก่มันตายได้ แล้วข้อที่5ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของสุขอนามัยไม่ว่าเป็นเรื่องของขี้เรื่องของการให้อาหารต่างๆพวกนี้เราก็ต้องดูนะครับถ้าเกิดว่าเราจัดการแล้วมันก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์การฟักไข่ได้ผลนะครับผมโอเคนะครับผม ฝากสำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของตู้ฟักไข่นะครับตู้ฟักไข่ผมก็มีตู้ฟักไข่ขนาด ตั้งแต่50ฟอง80ฟอง150ฟอง250ฟองไว้คอยบริการนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับผมแค่วางลงไปแล้วมันก็ฟักแล้วผมก็มีเทคนิคต่างๆในการฟักไข่นี้ให้มันได้ผลเอาไว้รองรับนะครับผมก็จะมีคลิปวิดีโอที่จะส่งให้สอนการว่าฟักยังไงมันถึงจะได้ผลดีนะครับผมก็คอยไว้บริการนะครับแล้วก็จะมีคู่มือด้วยนะครับผมแล้วก็สิทธิพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าของต้นกล้าฟาร์มก็คืออีก2เดือนข้างหน้านะครับอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยคือผมก็จะมีไข่เชื้อไก่พันไข่แท้นะครับผมเอาไว้คอยบริการเพราะว่าผมก็จะ มีลายนะครับมีลายเสร็จปุ๊บผมจะเก็บลายเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะมีจำนวนไข่เท่าไหร่เนี่ยผมก็จะส่งข้อมูลให้กับลูกค้าที่ซื้อตู้ฟักไข่ไปให้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือลูกค้าก็จะได้รับข้อมูลก่อนเพื่อนว่ามีช่วงไหนช่วงไหนหรือสามารถติดต่อพูดคุยกันว่าอยากได้กี่ฟองสามารถล็อกได้ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ก็อาจจะสามารถมาเอาพ่อแม่พันธุ์ได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ